ท่ามกลางพื้นที่อันสลับซับซ้อนของขุนเขา แมกไม้ สายธารน้อยใหญ่ ได้ไหลมารวมกันสู่พื้นราบกลายเป็นลำน้ำหมัน หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของผู้คนที่อพยพมาจากเมืองหลวงพระบาง และตั้งถิ่นฐานในบริเวณนี้กว่า สี่ร้อย ปีมาแล้ว ณ พื้นที่แห่งนี้ อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ถือเป็นถิ่นกำเนิดของวัฒนธรรมลุ่มน้ำหมัน โดยมีพระธาตุศรีสองรักเป็นศูนย์รวมของจิตใจ มีเจ้าพ่อกวนและเจ้าแม่นางเทียมเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ อีกทั้งยังมีการสืบสานวิถีชีวิต วัฒนธรรมลาวหลวงพระบาง ทั้งในด้านภาษา ความเชื่อ ประเพณี พิธีกรรมต่างๆอย่างมีอัตลักษณ์ที่โดดเด่น ชุมชนที่ตั้งเรียงรายตามริมน้ำหมัน ล้วนแต่มีวิถีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกัน อันแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาของบรรพชน ในการปรับตัวระหว่าง คนกับคน คนกับธรรมชาติ และคนกับสิ่งเหนือธรรมชาติ เพื่อความอยู่รอดของชีวิตและชุมชน เช่นเดียวกัน ชุมชนบ้านนาหอ ตั้งอยู่ริมน้ำหมันห่างจากตัวอำเภอด่านซ้าย ไปทางทิศเหนือประมาณ แปด กิโลเมตร มีประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่เล่าขานจากรุ่นสู่รุ่นว่า บรรพบุรุษที่ตั้งถิ่นฐานได้อพยพมาจากเมืองหลวงพระบางเวียงจันทร์ ตั้งถิ่นฐานครั้งแรกบริเวณใกล้ลำน้ำตับ เชิงเขาภูผาแดด ในนามหมู่บ้านบ้านโพนชาติ แล้วเคลื่อนย้ายลงมาที่บริเวณต้นมะขามโตก ชื่อบ้านหนองหมาใน ต่อมาได้ย้ายลงมาที่บริเวณต้นตาล เพื่อให้ใกล้กับลำน้ำมัน เมื่อชุมชนมีความเป็นปึกแผ่น มีบ้านเรือนมากขึ้น จึงตั้งชื่อหมู่บ้านว่า นาหอ หรือนาโฮง เพราะเคยเป็นที่อยู่ของเจ้าเมืองด่านซ้ายมาก่อน และได้สร้างวัดหอโฮง ราวพุทธศักราช สองพันสามสิบห้า ต่อมาเปลี่ยนเป็นวัดศรีภูมิจวบจนถึงปัจจุบัน มีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาว่า ในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้า พื้นที่ด้านทิศใต้ใกล้บริเวณวัดศรีภูมินั้น เคยเป็นที่ตั้งของหอโฮง ซึ่งเป็นที่พำนักของพระมหานรงค์ หรือท้าวคำสม เจ้าเมืองด่านซ้าย บิดาของพระแก้วอาสา หรือท้าวกองแสง ต่อมาพระมหานรงค์ได้ยกเมืองด่านซ้ายให้พระแก้วอาสาปกครอง ส่วนท่านได้ไปปกครองเมืองภูข้าง หรืออำเภอภูเรือ และหลังจากเกิดกรณีพิพาทไทยฝรั่งเศสแล้ว หอโฮงก็ได้ร้างไป ผู้คนที่เคยเป็นบริวารรับใช้เจ้าเมือง หรือลูกหลานเจ้าเมืองก็ได้ไปประกอบอาชีพ ตั้งถิ่นฐานอยู่บ้านนาหอมาจวบจนทุกวันนี้ จากลักษณะภูมิประเทศของชุมชนที่โอบล้อมด้วยขุนเขาภูผาแดด และภูนาเบี้ย โดยมีลำน้ำหมัน ห้วยน้ำตับ เป็นสายน้ำสำคัญที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของชุมชน ประกอบกับการสืบสานรากเหง้าทางวัฒนธรรมหลวงพระบาง ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมด้านภาษา ความเชื่อ ประเพณีวัฒนธรรมตามฮีตสิบสอง อาทิเช่น การนับถือเจ้าพ่อกวนและเจ้าแม่นางเทียม การสืบสานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน ล้วนเป็นเครื่องหล่อหลอมให้ชุมชนนาหอ มีภูมิปัญญาท้องถิ่นที่หลากหลาย อาทิเช่น ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านอาหาร วัฒนธรรมการกินอาหารของผู้คนบนพื้นที่สูง จะมีลักษณะเฉพาะ ความแตกต่างกับวัฒนธรรมลุ่มน้ำ ซึ่งนิยมนำปลามาหมักเป็นปลาร้า ด้วยเพราะสภาพภูมิประเทศที่โอบล้อมด้วยขุนเขา จึงมีการนำต้นสะทอนมาทำเป็นเครื่องปรุงรสอาหาร ได้แก่ เมี่ยงโคน เมี่ยงขิง ส้มตำน้ำผักสะทอน สัวไก่ แจ่วดำ เศษซากของผักสะทอนก็จะถูกนำไปหมักเป็นเชื้อเห็ดสะทอน รับประทานในครัวเรือนได้อีก วัฒนธรรมการรับประทานน้ำผัก ทำให้เกิดวัฒนธรรมการกินเมี่ยง คำว่าเมี่ยงหมายถึง การเอาพืชผักหลายชนิด เช่น ตะไคร้ กระเทียม หอมเทศ มะเขือพวง มะเขือคืน มะเขือเทศ พริกสด หอมแดง ข่า ขิง ถั่วคั่ว พริกแดง พริกเขียว แคบหมู มาใส่รวมกันในใบชะพูหรือใบส้มกุ้ง ราดด้วยน้ำผักสะทอน เกลือ แล้วห่อรับประทานเป็นอาหารว่าง เมี่ยงที่นิยมรับประทานได้แก่ เมี่ยงโคนและเมี่ยงขิง รสชาติของเมี่ยงโคนจะมีรสส้ม เผ็ด ซ่า จากพริก ขิง ทำให้ขับเลือดลม แก้ลม แก้ท้องอืดและเลือดไหลเวียนดี ถือเป็นภูมิปัญญาด้านอาหารเพื่อสุขภาพของคนชุมชนนาหอ อีกสำรับหนึ่ง ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพ ในอดีตชุมชนนาหอห่างไกลจากสถานพยาบาล จึงมีภูมิปัญญาการนำสมุนไพรในท้องถิ่น มาบำบัดรักษาผู้ป่วย และหญิงคลอดลูกใหม่ โดยนำสมุนไพรในท้องถิ่นมาใช้ในการรักษา อาทิเช่น เสลดพังพร ใช้แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อย บระเพ็ด แก้ไข้บำรุงร่างกาย ไม้นมสาว ใช้เป็นยาเข้ากรรมสตรีคลอดลูกใหม่ ปัจจุบันมีการพัฒนานำสมุนไพรมาทำเป็นยาลูกกลอนและลูกประคบ ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านศิลปกรรม ชุมชนนาหอ มีภูมิปัญญาด้านศิลปกรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงร่องรอยการตั้งถิ่นฐานที่ยาวนานกว่า สี่ร้อย ปี นั่นคือวัดศรีภูมิ ซึ่งภายในวัดมีสิมเปิด อารามอันเป็นพื้นที่ที่ประดิษฐานพระเจ้าใหญ่ หรือพระพุทธรูปศิลปะล้านช้างที่เก่าแก่ เจดีย์วัดศรีภูมิ นอกจากนี้ยังมีกุฏิสงฆ์ที่สร้างแบบภูมิปัญญาโบราณ ใช้ลิ่มยึดแทนตะปู มีรูปทรงอย่างมีเอกลักษณ์ และหนึ่งในความภาคภูมิใจที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของชุมชนนาหอ ในฐานะที่ตั้งหอหรือโฮง เจ้านายโบราณเมื่อครั้งอดีต นั่นคือ บ้านไม้โบราณซึ่งมีอายุกว่าร้อยปี บ้านไม้โบราณหลังนี้เคยใช้ประกอบพิธีกรรมเลี้ยงหอของเจ้านายโบราณ และเคยเป็นสถานที่เจรจาสงบศึกระหว่างไทยกับฝรั่งเศส ในช่วงปลายสมัยรัชกาลที่ห้า นับได้ว่า บ้านไม้โบราณมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และสะท้อนภูมิปัญญาในเชิงช่างของคนโบราณได้อีกรูปแบบหนึ่ง นอกจากภูมิปัญญาด้านอาหาร ด้านสุขภาพ และด้านศิลปกรรมดังกล่าวแล้ว ชุมชนนาหอยังมีความภาคภูมิใจในวีรบุรุษผู้มีนามว่า พระแก้วอาสา นามเดิม ท้าวกองแสง เจ้าเมืองคนสุดท้ายผู้มีเกียรติประวัติในด้านการรบ เป็นผู้มีความกล้าหาญและมีความคงกระพันแบบนักรบโบราณ ด้วยความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ ความทรงจำของชุมชน ความภาคภูมิใจในวัฒนธรรม ประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่บรรพบุรุษได้สั่งสมและสืบสานรุ่นแล้วรุ่นเล่า ในที่สุด ชุมชนและองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นตำบลนาหอ ได้สนับสนุนงบประมาณในการสร้างพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น ภายใต้ชื่อ พิพิธภัณฑ์ชุมชนวัดศรีภูมิ เพื่อจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับวรรณกรรมใบลาน เครื่องมือเครื่องใช้เจ้านายโบราณ และเครื่องมือเครื่องใช้พื้นบ้าน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของชุมชน ด้วยตระหนักว่า ความเปลี่ยนแปลงของสังคม เศรษฐกิจ เทคโนโลยี และกระแสโลกาภิวัตน์จากภายนอก จะส่งผลกระทบต่อวิถีชุมชน เด็กและเยาวชน คนรุ่นใหม่ไม่สนใจและไม่เห็นคุณค่าในวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่นของตน อีกทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่นขาดการถ่ายทอดภายในครอบครัวและชุมชน ดังนั้นทีมวิจัยชุมชนนาหอ จึงได้ดำเนินโครงการวิจัย การจัดการความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสร้างการเรียนรู้สำหรับเด็กและเยาวชนชุมชนนาหอ โดยได้รับงบประมาณจำนวน สองแสน บาท จากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย และมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ในปีงบประมาณ สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อการจัดการความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และหารูปแบบการถ่ายทอดความรู้ให้แก่เด็กและเยาวชน กิจกรรมที่ได้ดำเนินการมาแล้ว ได้แก่ กิจกรรมเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นผ่านบุญประเพณี งานกฐิน งานสงกรานต์ และงานบุญหลวง กิจกรรมเรียนรู้ภูมิปัญญาด้านอาหารจากน้ำผักสะทอน และกิจกรรมเรียนรู้ภูมิปัญญาด้านวรรณกรรมท้องถิ่น ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สาขาวิชาภาษาไทยคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ร่วมกับทีมวิจัยชุมชนนาหอ จัดกิจกรรมบูรณาการงานวิจัยกับการเรียนการสอน รายวิชาภูมิปัญญาไทย ถือเป็นโอกาสให้นักศึกษา เด็กและเยาวชนในท้องถิ่น ได้เรียนรู้และถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ก่อเกิดจิตสำนึกและเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นมรดกที่บรรพบุรุษได้สร้างสมกันมาตั้งแต่อดีต แสดงถึงการจัดการความสัมพันธ์ ระหว่างคนกับคน คนกับธรรมชาติ และคนกับสิ่งเหนือธรรมชาติ ซึ่งมีการถ่ายทอดผ่านกระบวนการทางจารีตประเพณี วิถีชีวิต การทำมาหากิน และพิธีกรรมต่างๆ ก่อเกิดความสมดุลระหว่างความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆในสังคม
ผมขอแนะนำตนเองก่อนร้อยตรีไพฑูรย์มนัส เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาหอ สำหรับโครงการวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ที่ ท่านอาจารย์ดอกเตอร์พยุงพร ได้นำมาสู่หมู่บ้านของผมชาวบ้าน ก็จะได้เกิดความรัก หวงแหนภูมิปัญญาที่ ปู่ย่าตายายทำไว้ตั้งแต่โบราณ มา แล้วก็สืบทอดกันจากรุ่นสู่รุ่นมาจนถึงจวบจนปัจจุบันนี้ ก็ทำให้ชุมชน รัก และหวงแหนภูมิปัญญาของตนเองมากยิ่งขึ้น และ โดย โดยเฉพาะเราได้นำเยาวชนเข้ามาร่วมด้วยมีส่วนร่วมในกิจกรรมด้วย ก็จะมีโรงเรียน บ้านหัวนาแหลมโรงเรียนหนองผือ โรงเรียนบ้านโพนหนอง ได้มาร่วมด้วย รวมทั้งกลุ่มเยาวชน ในหมู่บ้านของตำบลนาหอ ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ด้วย แล้วก็นับว่าเกิดประโยชน์ต่อชุมชนเป็นอย่างมาก และสิ่งที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ได้ มาชี้แนะชี้นำ มาค้นคว้าตั้งแต่เริ่มบริบทของ ภูมิปัญญา ทำให้ชุมชนมีความตื่นตัว และมีความรัก สมัครสมานสามัคคีในกลุ่มเยาวชนในกลุ่มชุมชนเองให้มันดำรงอยู่สืบต่อไป
ทีมวิจัยและชุมชนนาหอจึงได้ตระหนักและเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่นที่บรรพชนได้สร้างสมถ่ายทอดมาสู่ลูกหลาน หากคนรุ่นใหม่เช่นเราไม่เห็นคุณค่าไม่หวงแหนและอนุรักษ์ปล่อยให้กระแสวัฒนธรรมใหม่เข้ามามีอิทธิพลต่อวิถีชีวิต ชุมชนนาหอจะเป็นอย่างไร ทีมวิจัยจึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาอนุรักษ์สืบสานถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้อยู่คู่ชุมชนนาหอต่อไปอย่างยั่งยืน